Let's go!
อย่าจับอย่าจับนะลูกอย่าจับนะ เสร็จแล้วอย่าจับนะเสร็จข้างหนึ่งแล้ว
ร้องไห้แล้วอ่ะ
เด็กเจาะหูครั้งแรกเด็กเจาะหูครั้งแรก เจ็บนิดนึงมดกัด อีกข้างหนึ่งเก่ง เก่งเก่งเก่ง
ข้างเดียวค่ะ
เก่งนะเก่งเก่งค่ะ
ได้นิดหน่อยนะ แป๊บเดียวแป๊บเดียวจะเสร็จแล้วแป๊บเดียว โอ้ย ไม่สั่นน้อง
อย่าสั่นนะลูกอย่าสั่นถ้าสั่นมันจะเจ็บนิ่งๆ
หนึ่งสองสาม
อ้าวเสร็จแล้วโอ้ยน้ำตาเช็ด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 หน่อย
ร้องไห้
ทายาก่อนทายาก่อน
ทายาเดี๋ยวหายแล้วค่ะ
เขากลัว ไม่เจ็บหรอกกลัว
เดี๋ยวหายแล้วไม่เจ็บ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  เฮ้ยเก่งแล้วนะเก่งแล้วนะ
เก่งไม่ร้องนะ เป็นยูทูบเบอร์ไม่ร้องนะ <laughs>
ไม่เสียเลย น้ำตา โอเคนะ
ค่ะ
เช็ดน้ำตาก่อน
ค่ะ เฮ้ยพี่แม่เอาตังค์ไว้กับหนูป่ะเมื่อกี้ อ่า เช็ดน้ำตาก่อนโอ้ย
ไม่เจ็บ
เอายาหมองเช็ดหรือเปล่า <laughs> ยาหมองเช็ดตายนะ
ใช่นะคะ ยังมองเช็ดนี่น้ำตาไหลหลายทีนะคะ
น้ำไหลไหลไม่หยุดนะ สวยแล้ว
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ <laughs> เจาะหู
ว่าเหรอ
น้องเจาะหู เจาะหู
เก่งแล้วเก่งเก่งเก่งไม่ร้องแล้วค่ะโตแล้ว
ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
เจาะหู สวย
งดโปรตีนให้เขาหน่อย
งดโปรตีนงดอะไรคะ
ใช่ค่ะเป็นพวกไข่พวกไก่อะไรอย่างเงี้ยนม
งดไข่นม
ไข่ไก่นม
อ๋อ
ค่ะจะงดพวกของโปรตีน
อ๋องดของโปรตีน
ใช่เพราะว่าถ้ากินของโปรตีนมันจะทำให้แบบแผลมันไม่สมาน
อ๋อ
กลัวจะเป็นหนองอะไรอย่างเงี้ยใช่
ค่ะค่ะอันนี้นะของแม่พี่อันนี้ของแถม
ค่ะ ค่ะ
อืม พี่พิมพ์จ่าย
สักประมาณ10 วันก็เปลี่ยนอันนี้ให้เขาก็ได้
อ๋อ
ไม่เจ็บไม่
ใส่ชุดไทยบ่อยใส่ชุดไทยบ่อยแล้วไม่เจาะหูนะไม่
อ๋อ ได้เลยนะไม่สวยเลยนะ
เออไม่สวย
ไม่เจ็บ แป๊บเดียวเหมือนมดกัด
พี่เอาไปลงไอ้นี่หน่อยได้ไหม YouTube
ได้ค่ะได้เลยค่ะ
<laughs>
ยินดีค่ะ
เออโปรโมทร้านให้ <laughs> ต้องน้อง โอ้ สวยงานนี้ โอ้สวยมากมีแต่สวยๆ พี่ปีมจ่ายตังค์เร็วตังค์ให้พี่เร็ว
ค่ะเดี๋ยวทอนให้เงินให้
250ค่ะเพื่อนๆจ่าย
ค่ะ
ทำแล้วไอ
ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
น้ำตาลิน <laughs>
ทอน50 บาทนะคะขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไว้มาแวะมาดูสินค้าได้นะคะ
ค่ะ
โล่งใน 1 ทุ่มแล้วค่ะ
แล้วพ่อบอกว่ากี่โลทุ่มให้ไปรอ
เขายังไม่พักเขายังไม่โทร
กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องไอไอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ